ครับวันนี้ก็อยู่กับงานพวกนางโง่เหมือนเดิมนะครับวันนี้ เรามาอยู่ที่ ไร่ นายป๊อบนะครับ วันนี้ได้เอารถมา เจ็ดคันนะครับ มาถอนตอนเช้าได้แล้ว ตอนนี้สามคันจอดไว้แล้ว นี่ครับ จอดไว้รอมันแล้ว รอออกไปขาย นี่วันนี้เสียหายไม่ได้เอาร้อยห้าสิบมาเอาสิบเรงครึ่งมาครับ ร้อยห้าสิบ เอาไว้ลาก เทเลอร์เก่าครับเขาบอก เบรกสบายๆครับ วันนี้ดูครับคนมาเยอะ ทาง เอฟ ซี ก็ตามมาอีกนะครับวันนี้ วัยรุ่น เด็กน้อย ในหมู่บ้านครับเขาว่าได้ยินเสียงก็ตามมาเลย เพราะว่ามีแต่ คันลั่นๆเลยครับวันนี้เอามาเจ็ดคัน ท่อเดิมแค่สองคันครับนอกนั้นก็ปลายปืนหมดเลย ลั่นเลยครับ นี่ครับ เดี๋ยวพามาชมใกล้ๆนี่ อันนี้รถถอนนะครับ ดู แรงจัดครับ แรงจริงๆ ดู มาแล้วครับ นี่ครับ นี่ครับโอ้โหวัยรุ่นดูหมวกไม่ใส่ด้วย สุดเลย หมวกไม่ใส่ครับ เต็มระบบครับ ดูความขยัน สุดยอดจริง ไหนไอ้หนุ่ม โหดูรอด้วยขยันอีกต่างหาก นี่ครับ สนมาฮิตเตเมกทีอีเลย โอ้เสียรุกกัน สามเตะครับ ของเสียรุก นี่ โซนทางไม่บ้าน เดี๋ยวเรา ไปหามอมรุกก่อน ดูครับ
อย่าเอายูทูบอะครับ
ชิล ชิลมากเลยครับดู ดูคอแดงด้วยครับวันนี้
คุยคุย
ดูคอแดงด้วยโอ้โหคนนี้ไม่ได้จริงๆเลย
แอดมินคุยจังเลย
คอช้ำมา คอช้ำมาด้วยดู
อะไร มันเป็นแค่ข่าวลือ
เออ ตัวละครลับอีกแล้วบ่เนี่ยตัวละครลับบ่
เจเจก้องไปทูน มันเป็นแค่ข่าวลือ
เออ
ตัวละครลับบ่นี่ สุดครับ
แมน
ละครลับ
แมนเจ้าตัวนี้
ดู วันนี้คนมาประมาณสิบห้าสิบหกคนครับ เสร็จตรงนี้ก็ไปต่ออีกที่หนึ่งนะครับนี่
จัดเต็มครับวันนี้จัดเต็ม
โอ้โหเต็มระบบแน่
ถ้าถ้าไม่เต็มก็แค่นั้นแหละ
ถ้าไม่เต็มก็ เต็ม
ถ้าไม่เต็มก็ถอนไม่เต็ม เพราะว่ามันนายป๊อปเยอะมากครับ ถอนไม่มีวันหมดครับถอนแล้วปลูกถอนแล้วปลูกบนไปมาไปมา ถอนทั้งปี นี่ครับหัวใหญ่ครับ
วางเราทำเป็นพวก
โอ้เสียท่าเลย นี่ครับท้ายเฉียงครับ ของเสียรุก อันนี้ก็ของน้องอบก็ท้ายตรงนะครับ มีเฉียง เพชรเอาอันนั้นไม้มาเสียบก่อนก็ได้
มาที่ไหนล่ะ
ชิดู
โอ้ยรถน้องเทียมน็อตเลย
ดูกางเกงฟิตดากมากเลยฟิตจริงๆคนนี้
อาเทียมน็อตเลยนะไปมุนตั้งมาแต่ตอนแตะดอกตั้ง
ดี ไทเท ขัดสีใหม่แล้วได้เอาเองนะนี่ ทำกรองไม้ต่ำนะครับ โอ้ เริ่มรอขึ้นแล้วครับรถอบ แต่ก่อนเอาอะไรไม่ได้เลย อันนี้ก็ โครงก็จะเยิ้มเยิ้มหน่อยนะครับ
โอ้ย
คันไหนไม่ค่อยสวยมีที่คันแรงๆเลย ที่คันนั้นสวยด้วยแรงด้วยนน
จะไล่แดงเลยทุกคันเลย
แดกวะล่ะ
ให้หมดเลยไอ้รถสวยอ่ะ
แดกวะล่ะ นะครับ นี่ครับเราเสียบไม้ลงไปแล้วเดี๋ยวเราก็ ค่อยๆดึงขึ้นไปเรื่อยๆครับว่าเราจะมาดูวันนี้จะจัดให้มอมรุกเลยเต็มลำ ว่าจะได้ไหมสามตันเต็มลำเนี่ย ใส่เม็กด้วย ลองดูครับวันนี้ เดี๋ยวเราจะถอนมันกันต่อยกมันขึ้นก่อนนะครับ เดี๋ยวมาถ่ายชมตอนเสร็จตอนไปขายด้วยนะครับ ก็ ครึ่งวันได้ประมาณเจ็ดเที่ยวนะครับนี่ อันนี้ก็ รถมา ของชูเกียร์นะครับของ ยาง เบนอยู่นะครับนี่เพราะว่ารถเอียงมาทางนี้ด้วย เบนมากเลยแต่เขาบอกว่าปล่อยแบบนี้แหละเพราะว่าถ้าแข็งเกินมันจะกระด้าง อันนี้มันช่วยให้ยางมันเหมือนกับซับด้วยนะครับซับน้ำหนัก นี่มอมรุก สายโหด รถสายโหดครับคนนี้ ยางหน้ามีบิสโตนทั้งสองนะครับใช้กัน อันนี้ก็แม็ก ที อี คันนั้นก็ ที อี เหมือนกันครับ ที อี เรามาดูรถป๊อป รถป๊อปก็เสียบรถผมมันไม่ได้เสียบเพราะว่า เบ่งกันให้มันครบนะครับเพราะว่ามันหมดพอดี นี่ครับรถป๊อป คน ผม ใครว่าน้ำหนักรถป๊อปกับรถผมเนี่ย ใครว่าน้ำหนักของใครเยอะกว่า ลองมาดูกันนะครับว่าของใครจะเยอะกว่า นี่นี่รถป๊อป ถังแปดสิบครับ ใส่พอประมาณครับ เพราะว่ารถเยอะวันนี้ เอามาเกือบครบเหลือแต่โซนฝั่งห้วยยาง นี่ อันนี้ผมก็ใส่ ท่อ ช่างรัดแล้ว หลีด้านครับ
ติดเลยติดเลย
นี่ครับ ผู้ใหญ่หาร
ติดเลยติดเลย
ดูครับอุ้ยแล้วงานไม่ทำลำอย่างเดียวครับ ผมทำแล้วครับ
เอ็ดนี่แหละครับรำตลอดเลยเอ็ดอ่ะ
เอ๊ะตัวดี
ไม่ได้ไม่ได้เลย ดูครับ
แต่เช้าเลยแต่
เอฟซี
เอ็ดจะอ้วกแล้ว
แต่เช้าเลย
เฮ้ย
โอ้ยมาเธอเต้แบบเบ๊กด้วยนะ
เหนื่อยใจ
ถ้าแบบเบ๊กได้เธอ
นั่นนั่น ลูกไม่สบอารมณ์กับพ่ออีกแล้วดูดูดู
หัวร้อน
หัวร้อนแล้วครับ หัวร้อนจะกลายเป็นหัวคุ้ยแล้วเลย
นี่เรียกว่า
ดู ลองจอบ ดู เอฟ ซี ร้อนนะครับหมวกก็ไม่ใส่ครับ อันนั้น
นี่ครับเบิ้ล
เบิ้ลตับสับระเบิด นะครับรถน้องอบ รอบช้าไม่มี ไอ้โหน่งมันดึงห่างครับเมื่อกี้ ไปลองขับไหมวัยรุ่น จงบอส มอตบอสบองนำตบอส หิวข้าวยัง
ย่อ อืมอืม
หวกหวก
อย่ารำครับนู่นทำงานทำอะไรนู่น
ไม่ทำแล้วไม่ไหวแล้วครับ เพเดตผมเพอากาศ
โอ้ยไม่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 ครับไม่ไม่ไม่
ผมเหนื่อยแล้ว
ไม่เกี่ยวเลย
ไม่ไม่
วันนี้เรามาดูก่อน ดูครับ คนนี้ เรียบร้อยขนาดไหนครับขนาดทำงานยังยัดในอะครับสูตรขนาดไหน
เป้าขาดนะวันนี้เป้าขาด้นะ
โอ
ทำให้เป็ดทำเป็ดนะ
ตูดนี่ฟิตเปรี้ย วันนี้หามเป็ดไปเนี่ยโอ้ยหามเป็ดอีกแล้วพี่น้อง ดูพี่น้อง หามเป็ด
โอ้ยมันเป็นแค่ข่าวลือ
เป่าเตกเลย ขึ้นเคียงพร้อมบริหารแต่ละคัน มีแต่ปลายปืนครับ แต่นี้ท่อเดิมเจาะ ลวงดูมอมรุกเอาแล้ว ขึ้นได้ไหม เอ้าลืมเร่งหรือเปล่า ลืม นี่ครับตกหลุมด้วยรอดูชูเกียรติเบรกครับดูดิ พเยอะพเยอะเสียวเตบอลเลิงตรงจรุงนู่นน่ะ ดูเสียลูกเราโอ้โหจวดมากเลย โอ้โหเข้าปลายยางเขาเลยอ่ะ อ๋อชูเกียรติเอาแล้ว ตอนนี้ของใครจะเร็วกันโอ้โหเสียหารเอาว่ะเอาว่ะเอาว่ะ เอาว่ะเดิมๆ มาครับเย็นแล้วตอนนี้ ออกจากสวนกันลุย ข้างหลังเริ่มติดแล้วนะปัญหาเนี่ย โอ้เกียร์โยกแล้วตอนนี้ เบรกเต็มครับ เกือบ เคยขับแต่ร้อยห้าสิบวันนี้เอาร้อยสิบมาไม่รู้ยังไงปัญหาคิดยังไงไม่รู้ คันลั่นนะครับ คันปลายปืนออกไปหมดแล้ว เอาว่ะแต่ละคัน ไม่มีคนเข็นด้วยครับต่างคนต่างขับ ให้ความสามารถ เอาว่าใครจะออกใครก่อน วิ่งเราเลย มีแต่คนถ่ายครับตอนนี้ เอาว่า ลั่นครับลั่นป่าครับวันนี้ เดี๋ยวเราไปช่วยเคลียร์กันก่อน เอาบอบรอ รอดไหม สายพานนี่โอ้โหต้องอึดจริงครับถึงจะอยู่ได้ โอ้ออกมาได้เฉยครับ โอ้จัด จัดเมกด้วย เอาว่าปัญหาออกได้ไหม ดันแล้วต้องช่วยกันดันแล้ว บรรหารมาครับบรรหาร เอาเอาป่ายางไม่เอา ดูข้างหลังติดแล้วเริ่มติดแล้ว ผมบรรหารก็ได้เยอะอยู่นะครับนี่เห็นแต่ทดใส่น้อย เพราะว่าเทเลอร์ใหญ่ครับของบรรหารใหญ่กว่าเขาเลยกับ เสียรุกของเราเนี่ยเทเลอร์ใหญ่ๆ <laughs> นี่ตัวเรง เอา ไม่ติดเลยว่ะ เอาว่ะ เอาไหมเอาไหมเอาไหมสวนยางเขาเอาไหม โอ้ไปครับคนช่วยดันครับไปได้ นี่นะครับถ้าหากว่าเป็นยาง ดอก